สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้มาซ่อมเหมือนเดิมนะครับเป็น LED นะครับนี่ ช็อตนะครับแตก ครับ เราเอา ซ่อมใช้งานต่อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็น20 วัตต์นะครับ นี่
ไม่ซื้อได้เอามาเบิดบ่
ก็เอามาหมดแล้ว เก็บไว้ตรงไหน
โอ้กระบวนอยู่แล้ว ถึงมันเอาไว้ก่อนเข้าบ่เป็น
ไอ้มิว ไอ้มิว
แม่เข้าไม่เป็นฮะทำไมมิวสิก
ไม่ไอ้มิวสิกไอ้มิวสิกมันชอบเก็บหนังสือไว้ใต้โต๊ะ ใช่ มันเคยเอาถุงเท้าไปไว้ใต้โต๊ะด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย เข้าบ่เป็นแล้วเขานี่ไหนกันเยี่ยนย้อนหลังแล้วกันเพื่อคู่ภาษา
ครับเพื่อนๆครับก็ ไฟ220นะครับเข้าสายแดงดำนะครับ ผ่านไดโอด4ตัวนะครับแล้วก็ C R นะครับ R แถบสี3ตัว ก็ C ตัวนี้แล้วก็ผ่าน C กระป๋อง แปลงไฟมาเป็นไฟ DC เลี้ยงไฟ DC 20 วัตต์นะครับ นี่20 วัตต์นะครับมันอยู่แค่นี้เอง ทีนี้เรามาแปลงใช้งานทำไงต่อ เดี๋ยวมาดูกันครับเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ของมันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาพวกสื่อตรงนี้ออกก่อนครับนี่เดี๋ยวมันจะไปนี่ครับที่เราตัดเมื่อกี้เนาะเราจะแกะออกก่อน
เดี๋ยว
เอง
ตัวนี้น่าจะไฟ มันออกกี่โวลต์ครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราต่อสายนี้ก่อนครับแล้วก็มาวัดไฟดูว่า ไฟ DC มันออกเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆครับ มันจะมี C ดักไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่สายไฟเข้า เดี๋ยวเราวัดตรงนี้ก่อน ว่าไฟมันเข้ามาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็มี C ดักไว้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะต่อสาย220เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ก็ต่อสาย220เข้านะครับ นี่เป็นการสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเด็กๆที่ลอกเลียนแบบนะครับ การทำทุกครั้งต้องระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยเราใส่รองเท้าหาที่รองนะครับอย่าเดินอย่าเหยียบที่พื้นปูนนะครับถ้าไม่มี safety card นะครับผมก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ เราตั้งมาในย่าน AC ก่อนนะครับ AC ก็ตัว A กับตัว C นะครับง่ายๆเลย ผมให้ดู ครับมันจะมีนี่เห็นไหม มุมนี้ครับ A AC นะครับก็คือไฟบ้านเอง220เสร็จแล้วเราก็ ดูสเกลนะครับผมจะวัด ขาเข้านะครับ สีแดงกับสีดำตัวนี้เนาะ สีแดงกับสีดำ วัดขาเข้าว่าไฟจะได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆไปดูนี่ ดูที่สเกลแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็วัดไฟเลย อย่าไปสัมผัสบริเวณนี้นะครับก็ จับเฉพาะ นี่เรานะครับ ครับไฟมันจะติดนะครับ อันนี้ไม่มีบวกลบนะครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้กัน นี่นะ ไฟ220 30นะครับเนี่ยไฟเข้า220นะครับไฟเข้า220เสร็จแล้วเราจะเลื่อนมาที่DC นะครับ DC ก็ดูหัวมุมเช่นเดิมนะครับนี่ครับตัว D กับตัว C ทีนี้ต้องเป็นบวกลบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่หน้าปัดเอาแล้วครับว่าไฟมันออกอะไร แดงคือบวกดำคือลบนะครับ แดงอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็จิ้มฝั่งนี้เลย ไฟออก116โวลต์ DC นะครับเนี่ย โอ้ออกเยอะ100กว่าโวลต์เลยครับ ถือว่าออกเยอะนะ ครับ กลัวเพื่อนมองไม่เห็น ไฟมันบังนะครับ โอเค ดูที่หน้าปัดนะครับ 117 116 117นะครับเนี่ย โอ้ ก็ใช้ไฟ116โวลต์ AC ติดดับครับ ก็ออก116เนาะเดี๋ยวเราใส่ไว้เหมือนเดิมทีนี้ เวลาเราไม่ใช้งานต่อเราจะหาวิธีไหนดีนะครับเดี๋ยวมาตามเลยครับผม ใช้ฝาน้ำมันเครื่องนะครับนี่เจาะรูหน่อยนึง เราก็ไปหาหลอดไฟนะครับหลอดไฟเก่าๆมาสักหนึ่งหลอดไม่ใช่สายไฟนะครับนี่ เป็นสายไฟอะไรก็ได้ครับที่มันเสียบได้เนาะ มันเป็นสวิตช์ปิดเปิดแต่ผมไม่เอาสวิตช์นะครับผมก็จะตัดสวิตช์ทิ้งก่อน เก็บสวิตช์ไว้ใช้งานต่อได้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ปอกสายตรงนี้ก่อนนะครับปอกสายเพื่อจะนำสายยัดเข้าไปนะครับเพื่อ จะยัดเข้าไปตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ นี่ผมยกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ขมวดไว้นะครับเพื่อกันมันหลุดนะครับนี่ ดึงมาอย่างนี้เนาะนี่ครับ ปอกสายครับผม ก็มีท่อหด2เส้นนะครับที่เราต้องใช้นะครับ ถ้าไม่มีท่อหดก็ใช้ นี้ก็ได้นะครับเทปพันสายไฟเนาะธรรมดาเราเนี่ย แล้วก็เอาท่อหดใส่เข้าไปก่อนที่เราจะขมวดสายนะครับ ใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับฝั่งนี้ ยาวหน่อย โอเค วิธีการต่อก็ไม่ต้องใช้หัวแรงก็ได้นะครับใช้วิธีการพันให้ พันเป็นกากบาทนะครับนี่ครับก็หลายๆรอบ นะครับแบบนี้ พับไปข้างในข้างหนึ่งครับผมพับมาฝั่งนี้เนาะ ก็ตัวหดนะครับ รูดใส่เข้าไป ให้มันมิด จริงๆเอาขาดตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราต่อสายใหม่สายขาดนะครับต่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ เดี๋ยวเรา มาไว้ในเบ้านี้นะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้ ก็เอาของเหลือใช้ครับของทิ้งแล้วนะครับ ลองมาทำใช้ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ใส่เข้าไปในรู จะโผล่มานิดนึงนะครับเพราะว่า สายน่าจะขาดนะสายใหญ่เกิน ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับอย่างนี้ เสร็จแล้วก็กาวร้อนนะครับหยอด นะครับ จับไว้นิดนึงนะครับอย่าเพิ่งปล่อยให้มันติดก่อน ครับผม วางไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนครับนี่ ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเราก็ทำแบบ ใช้งานต่อได้อีก จนกว่าวงจรด้านในมันจะแตกหรือเสียนะครับ เดี๋ยวทดสอบ ปิดเปิดดูเสียบปลั๊กดูครับ นี่ครับ เห็นได้ว่า มันสว่าง ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ครับ นะครับ เราก็สามารถนำไป ติดตั้งแล้วก็ใช้งานต่อได้อย่างสบายๆนะครับโดยไม่ต้อง ไปซื้อใหม่นะครับ ซื้อใหม่ก็หลายตังค์แต่ว่าเราเอาของเก่ามารีเทิร์นแล้วก็ใช้ใหม่ได้นะครับทีนี้ก็ไม่มีสื่อ นำไฟฟ้าครับมันเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยก็จับได้อะไรได้ปกติแต่ต่อด้านในดีๆนะครับ ครับเพื่อนครับสำหรับเคสดีๆหรือสิ่งดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆเสมอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามช่องเกษตร อีสานนะครับ เรียนรู้ในการใช้ อุปกรณ์ที่เสียแล้วทิ้งแล้วมาทำเป็นประโยชน์และปลอดภัยนะครับเด็กๆจะลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตเพื่อได้ดูกันขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ